ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาสอนผู้ชมเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดถูกใจบนอินสตาแกรมกันเองนะผมใครที่มียอดไลค์หรือว่ายอดถูกใจน้อยๆนะผมอยากจะเพิ่มผมนี้ก็สามารถเข้ามาชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับส่วนลิงก์ครับผมลิงก์ของทีมใต้คลิปนี้นะครับผมกดลิงก์ไว้นะครับผมจะเข้าไปหน้า SPSM เลยนะครับ หน้าตาบริการ SPSM ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่เคยสมัครการใช้งานวันนี้กดลงชื่อใช้ตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้าใครนะผมเป็นผู้สมัครการใช้งานใหม่นะผมหรือไม่เคยสมัครการใช้งานเลยผมนี้ให้กดสีเขียวตรงนี้ตามผมมาได้เลยนะครับผม หน้าสมัครการใช้งานที่กรอกชื่อผู้ใช้ผมเลยดังกล่าวตรงนี้แล้วผมกรอกเสร็จเรียบร้อยผมกรอกเสร็จแล้วผมอย่าลืมติ๊กนะผมฉันเป็นมนุษย์ตรงนี้ด้วยผมติ๊กด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานด้านล่างนี้นะครับผม แต่ถ้าใครนะผมไม่อยากกรอกเลยมันยุ่งยากตรงนี้ผมก็จะมีผม Gmail หรือว่าอีเมลตรงนี้กดล็อกอินกันได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ผมน่าสมัครการใช้งาน SPSM นะครับผมส่วนของผมนะผมก็มีลงชื่อเข้าใช้ผมจะขอกดลงชื่อเข้าใช้เลยกันนะครับ ครับผมก็ลงชื่อเข้าใช้มานะผมแพลตฟอร์มด้านในมีประมาณนี้แล้วก็ผมอยู่ตรงกลางนี้นะครับส่วนของวันนี้ผมวันนี้เราเพิ่ม หรือส่วนของนี้ผมวันนี้เราเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดถูกใจบนอินสตาแกรมก็เองบนอินสตาแกรมเลยนะครับผม ส่วนหมวดตรงนี้ถ้าผมหมวดตรงนี้คุณก็เลือกหมวดที่ต้องการนะผมคุณจะเลือกตามผมก็ได้นะครับก็ยิงหมวดหมู่ประมาณนี้นะครับผม ส่วนวันนี้นะผมวันนี้เราเพิ่มยอดไลค์แล้วผมไปยอดถูกใจผมขอเป็นนี้แล้วกันนะผมถูกใจแล้วผมนี้นะครับกดไปเลยครับ ส่วนบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการคุณต้องการผมมีบริการประมาณนี้นะครับผมตรงนี้ผมขอเลือกเป็นบริการแรกแล้วกันนะครับ กดไปเลยนะครับส่วนลิงก์ตรงนี้ผมลิงก์ตรงนี้คุณไปก๊อปคุณจะเพิ่มได้เลยนะครับผม ก็คือในบนนี้นะครับ ก๊อปมาเลยนะครับผมแล้วก็มาวางครับผมนี่ก็เป็นอันที่สิ้นนะครับผมส่วนจำนวนนี้คนก็เลือกจำนวนที่ต้องการใส่ไปนะครับ ขอใส่สัก100กันนะครับผม เขาจะลงค่าเฉลี่ยมาให้ผมแล้วค่าใช้จ่ายมาให้แล้วผมประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครที่ผมไม่กดซื้อขออภัยนะครับผมแต่ถ้าใครที่ผมไม่กดสั่งซื้อล่างตรงนี้นะครับผมก็จะมีรายละเอียดหรือว่าคำอธิบายตรงนี้อ่านก่อนซื้อได้เลยนะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็ไม่มีแล้วผมจะขอกดสั่งซื้อเลยกันนะครับผม กดสั่งซื้อเสร็จครับผมนี่ได้รับการสั่งซื้อแล้วครับผมว่าหน้าแถบสีเขียวตรงนี้แล้วผมก็เป็นอันที่สิ้นนะครับไปรอสักครู่นี้ระหว่างรอตรงนี้นะผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่านะผมช่วยปลดการซื้อแล้วนะครับ ปลดการซื้อเราผมยี่บอกตรงเลขดีของเราแล้วครับผมแล้วก็ลิงก์ของเรานะผมตรงนี้เขียนเราดำเนินการที่เราสักครู่นะผมมาดีนะครับไปดูฟอร์มการเติมเงินของเราต่อดีกว่านะครับ แพลตฟอร์มการเติมเงินของเราผมนี้มี4หลักๆนะผมมีทั้งพร้อมเพย์ผม TrueMoney Wallet ผมอั่งเปานะครับแล้วก็คริปโตนะครับแต่ถ้าใครที่ผมไม่เคยเติมเงินเลยผมนี้ก็มีคำแนะนำด้านล่างตรงนี้อ่านก่อนเติมได้เลยนะครับผม ก็มีอยู่4อันเลยผมคำแนะนำอ่านก่อนเติมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ค่อยกดยอดเงินเติมด้านนี้ครับจะเป็นประมาณนี้ผมก็เติมเงินนะครับผมส่วนเพื่อนคนไหนที่ผมมีปัญหานะครับแอปช้าผมเลยผมหรือว่าอยากติดต่อแอดมินตรงนี้ก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับผมจะขวานี้นะครับ การติดต่อแอดมินของนี้สแกน QR code ผมบอกปัญหาได้เลยผมมีปัญหาก็แจ้งผมได้เลยนะครับแอดมินจะพร้อมตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงแล้วผมประมาณนี้ผมก็ติดต่อแอดมินนะครับผม แล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์หรือว่ายอดถูกใจผมก็มีอยู่ประมาณ21 คนผมขออนุญาตรีหนึ่งทีนะครับผมว่ายอดผมจะเพิ่มมาอย่างนี้นะครับผม รีไปแล้วผมตอนนี้ยอดผมเพิ่มที่เรียบร้อยผมจาก 21 คนผมตอนนี้ก็เพิ่มเป็น 144 คนแล้วผมประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ก็เพิ่มมาเร็วมากแล้วผมก็เป็นอันที่สิ้นนะผมไม่มีแล้วผมกลับมาที่เดิมกันต่อดีกว่านะผมประมาณนี้นะครับ นักเติมเงินตรงนี้ผมก็แนะนำเพื่อนๆไปที่เรียบร้อยผมแต่เพื่อนคนไหนสนใจนะผมจะทำตามแบบนี้นะครับก็มาที่แนะนำเพื่อนได้เลยนะครับผม แนะนำเพื่อนครับผมตรงนี้ก็สามารถเข้าลิงก์ผมไปแชร์เพื่อนคุณได้เลยนะครับผมถ้าเพื่อนคุณผมเติมขั้นต่ำถ้าผมเลือกสมัครขั้นต่ำ100 บาทครับผมนี้คุณก็ได้ค่าตราคอมมิชชั่นถึง 5% ด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ผมให้นะเพื่อนนะครับ อะไรคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทำผิดพลาดตรงไหนขออภัยกันด้วยนะครับกลับแล้วครับผมขอบคุณครับ